Nei, jeg har
สวัสดีค่ะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวกันหนึ่งปลาน้ำกันจ้าหนึ่งปลา
Ja, det var litt fjellrødt og
จิ้มแจ่วป่นเห็ด
og
Ja, vi så
มาเด้อจ้า
Kua der, ja.
Ja. Jeg fikk meg kjempe fruen
แจ่ว ฮ้อนก็มีสุกี้สุกี้
inni her. Vi kan jo sette oss attåt, da.
Så det nå
มากินข้าวอยู่เฮือนพี่สาวอยู่ฟาร์มงัวจ้า
Ja da.
วันเกิดสามีเพิ่น อาหาร
นาย
อันนี้อาหารของฝรั่ง
ว่าสิกู
อันนี้อาหารของคนไทย <laughs> ขาดไม่ได้
โอ้ยนั่นอ่า
เจ้าของวันเกิดฮะ
อ่า
Ungdom, bare ungdom.
Pappa, har du tatt av, har du tatt grønnsaker fra bilen?
Grønnsaker?
เจ้าของงาน
Ja, som jeg har i pose når hjemme.
เจ้าของงาน
Å ja.
Har du ikke
Nei,
grønt?
มาเด้อจ้า กินน้ำกันจ้า
nei, min
สุภูสุคนจ้า
Ja, nei.
มามาแซ่บๆน้ำกันจ้า
Eh. Var ti år siden jeg gifta for deg, eller?
Ja, jeg hadde nå i
เนื้อย่างเนื้อย่างจ้า
tjueen desember
Ja.
bursdag.
ป่นเห็ดก็มี
Det er jo rart da, vet du.
นึ่งปลาก็ม
Ja.
ี
At det har gått så fort, da.
แซ่บๆจ้า
Det er nå tre år siden vi var i byen, vi, Ole.
Ja. Det er det nå. Det går fort, ja.
ก็ตามไปเรียบร้อย
ย่างแบบนี้เลยเหรอ
ย่างแบบนี้สิ
หน่อยเอาอย่างไว้ขาวไว้แดง
โอ้
Eilig?
เอาน้ำเปล่าเดี๋ยวบ่
อาลีออกโซ
เนาะ
เอาบ่
Jeg får bare lite grann.
ลิต
Nanna, vil du ha litt grann hvitvin du, eller? Nei, du som bestemmer det.
Jeg som bestemmer.
Ja, ja.
Jeg vil ikke ha nei takk.
Vil du ikke ha, vil du ha rødvin i stedet?
Å nei takk.
Nei, nei. Nei, nei.
มาจ้ามาจ้า
Faen, det er jævla god å sitte at disse stolene, ja.
แซ่บแซ่บ
Kjempegod, vet du.
Ja, det
Ole,
Mm.
vil du suppe?
Ja, og
ผักย่างเห็ดย่างมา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 
Ja, bakbua, og siste turen vi var
จ้า
Og så det, og vi visste det, altså for vi skjønte ikke hva Gikk jo på stikket, og så kom det fram en og da skjønte jeg at det var suppe, ja.
Jeg ble nå dårlig, vet du, før vi skulle hjem her i når vi var i lag med noe vi var ute igjen
กินสิ เบิดแล้ว บ่ ทายตอนกิน
over Helge, og så
บ่ทายตอนกินมือปลาร้ากันนี่
hun hun søsteren eller Penn, vet du,
ปลาร้าแซ่บๆ ใกล้สิเบิดแล้ว
og så er jo gift med en bergenser, har du truffet han?
เดี๋ยวสิตกใจตอนกิน
Vi var ute i lag, vi der.
แต่คือ
Og
แม่ค้าหน้าหวาน
fikk seg kylling jeg ble så jævla matforgifta.
แม่ค้า หน้าหวานจื่อได้อยู่บ่พี่น้อง
Da holder vi på å svette sånn som det der.
แปลงร่าง
แม่ค้าเป็นล่าง
แปลงร่าง
Vill du ha senap?
พี่น้อง ภาษาอีสาน
Ja, ja, ta i kinna.
มันสีเหิงเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นบ่รู้เรื่องคำว่า
มันจะเหิง บอ
มันสีเหิง
มันเพิ่งเพิ่งจะได้หู้นี่แหละมันสิเหิงเราเราเราประเทศสระแก้วว่าหูจักมันสิเหิง
พี่หูแล้วตอนเนี้ยเหิงคืออะไร
ฮู้จักแล้วบ่ มันสีเหิงเขามันสีเหิงคือ
มันสิเหิง
คือมันสีนาน มันนาน มันสีเหิงเพิ่นบ่จัก
นาน
สมเว้า มันสีเหิงฟ้าวกินเด้อมันเหิงแล้ว
หัวก็เพิ่นมาออกว่าบ่เข้าใจเมื่อกี้มันสิเหิง
พี่พี่มีหัวเพราะว่าพี่ผ่านมาแล้วไง
อหย่างวะ
มันสีเหิง
พี่หัวพี่ผ่านมาแล้วไง มันสิเหิงไง
ลาวบ่ฮู้จักลาวภาษาอีสานคือกันแต่บ่ฮู้จัก มันสีเหิงคือมันสีนานเพิ่นบ่จักคำว่ามันสีเหิง
ตอนนั้นไอ้สมมันบอกอีหยังวะ เอียนพี่กะเอียงวะเอียน
เอียน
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 อืมเอียน
เอียนฮู้จักอยู่บ่เอียน
เอียน แปลว่าสะอิดสะเอียน
ไอ้เอียน
สะอิดสะเอียน
เอียน
เอียนตัวเนาะ
แต่ก่อนพี่อะนึกถึงอึ่งอ่างคางคกถึงได้เอียนนั่น
นายอีเก
เอียน
อีเกสอีสเอียน
เอาสีสะเอียนสะเอียน
เอียนฮู้จักเอียนอยู่บ่
ปลาไหล
Betyr det noe sånn
ปลาไหลกับปลาไหลตัวปลาไหล
บ้านเราก็ปลาไหลไง
Peiling.
เออ
แต่บ้านไอ้
Skjønner ikke et ord, jeg.
บ้านไอ้ผมบอกว่าเอียน
เอียน
Omtrent.
พี่งงเอียงว่าเอียน
เอียนอีกอย่างหนึ่งเหมือนเบื่อบ้านเขาเบื่อมันเบื่อหรือเปล่าวะเบื่อ
เอียน
มันสึมันเอียนอ่ะ
เอียน
มันไม่อยาก
มันเลี่ยน
เออ มันเลี่ยน
มันเลี่ยนบ้านเรามัน
เอียน
เออ
อันนั้น
เลี่ยน
เลี่ยนนะเอียนสะอีสะเอียนมันบอกอันนี้เอียนปลาไหล
เออ
เอียน
เอียนปลาไหล
เอียนงงใจตาแตกเลย
เรางง
งงเรางง
บ่จ้ะบ่ฮู้จักบ่ฮู้จักเอียน
บ
พี่งงไป
เรามันนี่บ่มีเอียน
โดนเติบนะ เอียน
เอียนคือปลาไหล กินสิเบิดแล้วบ่ได้ให้เห็นตอนกิน
อะไรคือเอียนเห็นได้พี่อะเอียงคือเอียนเห็นได้พี่อะ
ฟ้าวกินเด้อมันเหิง
มันเหิง
มันเหิง
ไม่หยังเหิง
อย่างเนาะ
ยังเหิงนั่นแหละคนมาหูเนาะ
เออก็รู้นี่เนาะ
เออบ้านเฮาบ่บ้านเฮาบ่มีไง
ว่าเราจะแปลว่าหยังเว้ย
Ja da.
เหิง
มาจ้ามาจ้ากินน้ำกันกินอิ่มแล้ว
เหิงมันเหิง
Liten vet du.
มื้อนี้สิเอาจะคำ
Og så spor han da jeg
เรียน ภาษาอีสาน
at han komme fram, og så kan jeg da
เรียนภาษาอีสาน
fortelle hva de liker
มื้อนี้ได้สองคำแล้ว
best. Da.
สอง
คำที่สามยังบ่ฮู้
Så jeg husker ikke, så sier jeg at nei, det likte jeg
มาสาลี
เออหมากสาลี
godt, da. Jeg bare slå til det.
ฮอดมื้ออื่น ก็
บ่
Og da to
ลืม
ได้
minutter rigelig til glasset.
เชื่อพี่ พี่ก็ลืม
Da sa han ingenting.
หมากสาลี บ่ได้
Men han kunne ikke gjøre det.
บ่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้กระแดะ
Jeg gleder sjøl.
นะแต่ว่า
Så da var det
รู้จักอีหลี
hva vi ville smake på, om vi ville smake flere ganger, det
หมากสาลี บ่บอก เอาหมากไปซื้อ
บักสาลี่เห
hengte vi opp i.
ไป
รอ
Og når du hadde så
ซื้อหมากสาลีให้แน่ อยากกินหมากสาลี
Og så hadde han
หมากสาลี
vatn og spyttekopp og alt sammen da, for at det hvis ikke så hadde dem ikke lov.
หมากสาลี
หมักสาลีหมากสาลี
หมากสาลี
Og var han var liksom
หมักสาลีแปล ว่า
veldig streng på at det
ข้าวโพด
โอ้
Skulle ikke ha på seg det at han skjenka full folk.
ว่ะ
Men du kunne ikke si sjøl, altså?
หมัก สาลีแปลว่าข้าวโพด
Ja ja.
พี่
Da var ikke han som gjorde det.
ตอนนี้ ข้าวโพด
Det var flere som gjorde det, eller?
พี่ไม่รู้ พี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
Ja, jeg og han Jan Helge og
พี่ก็รู้ ตอน
vet ikke han Charlie, ja.
โอ้
รู้
ว่ะ
Liker han
จากไอ้ผม
เขา
noe
นี่แหละ
เขา เขา
akevitt der, altså han slo nå tid til den, det.
อ่าทั้งทั้งอีสานเขาจะเรียกบอกหมาก สาลีว่าข้าวโพด
Og så traff vi han nedi puben senere på kvelden da, vet du.
แต่เขาจะหูจักกัน
มูจัก
ถ้าบอกว่า หมาก
มัก
Da tok han seg litt vin og greier sjøl, da.
สาลี นี่หูจักว่า คือข้าวโพด
ใช่
โอ้ว่ะ
แต่ถ้าพี่
มักสลี
Og og da
ถ้า
ไม่
sa han det at
บอกพี่ก็คือ
ยังมักสลี
ถ้าบอกพี่ก็คือจะได้สาลี่นะ
at at det er egentlig
เออ
ถ้าบอกพี่ก็จะได้
ก็ยังว่า
en billig
เนาะถ้าที
แล้วพี่จะบอกว่า
smaksprøve på sånn for at det
ถ้าฝากซื้อ เราก็จะได้สาลี่แท้
vi fikk drikke nå det vi ville.
สมเอ้ยไม่ใช่
Trengtes ikke opp til det, ja.
Nei, nei.
น้องฮู บอหอม
For ville hvis vi ville drikke oss full, så var det mulighet for.
เป หอมป้อม
Nei, nei.
หอมเปหอม
ๆหอมเป
Så begynte han å
ป้อม
หอม ป้อมเคยได้ยินแต่ว่าบ่ฮู้
flire og snakke, og var det mange liker nå det, og der mange liker nå det, da, vet du, og så
นั่นใคร บอก พี่วะสม
หนูบอกให้พี่
หอมป้อมเป็นแบบไหน
ไปซื้อ
så når liksom vi var ferdig, ja, så vart
ผัก ซื้อ
หอมป้อม
jeg og han Jarl Idar og han
ผักหอมป้อม มาเนี่ยเด้อกับต้นหอม
เออ
หอมป้อม
og han Odd
เออ
เป็นอะไร
Hel nei, Jan
หอมป้อมเป็นยังไง
โซเฟอร์บอกว่าพี่นี่มั่นใจ
Helge og en til, vi vart nå stående oppå lenge og snakka med han, vet du.
มาก พี่ยังไม่ถามว่าหอม ป้อมคืออะไรพี่จะมั่นใจ
Å ja.
หอมป้อม
Og da
มากเลย
คือหัวหอมนะ
bare smak.
หอมเปย์คือต้นหอม หอมเปย์คือต้นหอมแน่นอน
หอมเปย์คือผักชีฝรั่ง
แม่นปะ
Dem liker seg, dem å få sitte og
หอมป้อมคืออะไรวะ
Ja
ผักหอม ป้อมกับผักหอม
jabbe seg imellom.
อ้าว
หอมป้อม
Ja, det
ป้อมคือ
กับผักผัก
Det er bra, det.
ผักชีเหรอ
ผักชีน่ะ
แล้วพี่ไปซื้อหยัง
M5, da.
พี่ว่าฮันซื้อพี่ หัง
Ja, ja.
M5 og
มั่นใจว่า หอมเปย์ หอมหอม
og vi bodde i Thailand òg, så har vi nå
ป้อม นี่พี่มั่นใจ
หอมป้อมนี่
sikkert vært glad vi òg
แน่ๆ เลยต้น
ต้องเป็นหัว
Truffet
หอม
เนาะ
truffet til
ต้นหอม
อ่าเป็นหัว
nordmann og snakke og snakke
ต้องเป็นหัวเขาว่าต้อง
พี่แบบ
språket og så
เป็น
พี่นั่ง
det, ja.
หัว
Klart det.
ตั้งแต่ฮิตตา พี่ฮอด
Ja, ja, ja. Og flira og
ฮอดซิตี้
Ja.
bare og ingen kommentar på ingen alt da, vet du.
ซี ฮอดร้านแบม บู
เออ
Nei, sant det.
พี่ว่าสิบ่โทรหามดอกยังไงพี่ก็มั่นใจพี่จะได้แท้
Ja, det er artig.
มา
ๆหอมเปย์หอมป้อมเพิ่นว่า
หอมเปรี้หอมป้อม
หอมเปย์พี่ก็หูอยู่ว่าหอมเปย์
มาฝากเขาซื้อ
เพราะ
Her ser du all landsskytterstevnet
เออ
ตอนแรกพี่บ่ รู้พี่หังพี่หังหูอีกที่หลัง
Frankrike vært på én, to, tre,
ว่า
fem, seks, sju, åtte, ni, ti, elleve, tolv landsskytterstevner vært på han.
ก่อน หน้านี้พี่หู ที่ไปเฮ็ดงานว่าพี่ก็เลยหู ว่าหอมเปย์คืออะไร
Det er Hasinta.
Ja, ta Hasin.
แล้วหอมป้อมเนี่ยพี่บ่ฮู้พี่บอกว่า
Bua.
มัน
หอมป้อม
ผักหอมป้อม
หอมป้อมนี่ไม่ใช่หัวหอมนะป้อม
Nei, jeg har ikke brydd meg om å kjøpt kopper, egentlig.
Nei, nei.
เออหอมป้อม
ป้อมต้องเป็นหัว
Det har jo
พี่
หอม
vært på
ต้นหอมก็พี่ก็
เว้ย
เข้าใจอย่างนั้นต้นหอม
meg òg, eller? Samme omtrent.
Ja, noe
แล้ว
sånn.
หอมเปย์ก็ต้องเป็นต้นหอมเว้ย
หอมเปย์
Vi er jo lenge til neste gang der òg nå sikkert, eller på grunn av
ตอน ตอนพี่ไม่ได้คิด อีหยังหอมเปย์นี่คืออหยังพี่บ่รู้คือกันตอนแรกค่ะ
Det var noen Sunnes det var noen som snakka om at det vart
หลายคำแต่ว่า
เออ
avlyst i år òg.
แล้ว
Dyregård tror ikke blir i år eller, fire år.
แล้ว นางบอกว่าผักชีหอม
Tviler på, jeg.
Ja, jeg tviler egentlig på det, men.
ดีแต่พี่ถาม
ต้นหอมบักชี
ต้นหอมผักชีก็เหมือนพี่เลยผักชี
เออ
Men
หอม ต้นหอม ผักชี
alle som sier det åt meg nå, at de har å møte opp på
พี่จะได้
มาจ้ามาจ้ากำลังเรียนภาษา
Dyregård.
หอมเปย์หอมป้อม
บ่ฮู้อีหลี แหม
Vi får starte der, da,
เออบ่ฮู้อีหลี
บ่ฮู้
men da skal vi
พี่ก็บ่ฮู้คือกัน
อีหลี
nå starte i lag med IDG, da.
บอจักผักหอมป้อมแม่พี่น้อง
หอมเปย์
Nei, dem er
หอมป้อม
ไปซื้อต้นหอมมาให้สิไปซื้อต้นหอม
dem er nå
บ้านข่อย
haga
มาให้
ต้นหอมผักชี
nå og
Hva har du gjort den her er med rundballen?
ต้นหอมผักชีแล้วนางบอกพี่ว่า
เออ
พี่เอาต้น
Ja, det stengte ringene da
หอมชีมันเอาเอาชีหอม มาสันว่า
hun fikk ikke start på bilen sin og sånn det her fælan.
หวา ยเกือบไปแล้วที่ได้ ผักชีกับต้น
Og så kjem jeg
หอมแล้วชีหอมเนาะ
halv tolv herifra og skal
เออชี หอมก็ต้นหอม
ก็พี่ก็ผักชี
hente ho på Kiwi
ผักชีจ้ะ
กับต้นหอม
på Kårvåg.
เออ
เออ
เอามีผักชีเดียวชีหอมคืออะไรอ่ะ
Når vi kjem borti på Atlegå
น้ำนาง
ชีหอมมีอีกบ่
ผักชีผักชีไทยอะนะ
bort med noe
ผักชีไทย
ผักชีไทย
Der den jeg og
ว่ะ
บ้านเรา
Ole Martin, vet du.
ผักหอมป้อมมาละ
เออ
Det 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 her skuret eller attmed veien der,
Ja.
Atlegå der.
Ja.
โอ
ปัญญา
้
Det står.
รอบสุดท้ายของหวานจ้า มีเค้กด้วย
Mat. Mat.
มานะ
Mat.
มาจ้า มาจ้า
กินกาแฟยามดึก บ้านนี้กินยันนอนกาแฟ
กินยันนอน
กินยันนอนจริงกาแฟเนี่ย
เนี่ย